วันนี้เราจะไปกินน้ำเต่าบินที่ X กับโอฮาน่า ไปครับเราไปพบกันที่ไหนร้านประดูไปพบที่ร้านประดูเลยนะครับที่ไหนอีกนั่นแหละเต่าบินที่ร้านประดูไปพบกัน สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็ได้ถึงแถวลานประดูนะครับเราจะไปกด ตู้เต่าบินกันครับไปครับผมเต่าบินเราจะเอาน้ำโอฮาน่าครับ ไปกัน นี่ครับผมเต่าบินโอฮาน่า X โอฮาน่า ตัวนี้ นี่ที่อยากลอง แต่จะไม่ลองไอ้พวกนี้ครับมันดูเด็กๆไปนี่ แปลว่าครอบครัวโอฮาน่ากดไป โอ้ยขายดีนะเนี่ยขายดีนะเลือกเลย ฝาปุ๊บหวานพอดีครับปกตินะครับผมแล้วก็เอ้ยมันคืออะไรเดี๋ยวน้ำแปลกๆแล้วต้องกดเลยลองดูเป็นยังไง โอเคครับหลังจากเราสั่งเสร็จแล้วเราก็ต้อง สแกนเพื่อชำระขอสแกนสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคสแกนจ่ายยืนยัน เรียบร้อยรอสักครู่นะครับประมาณกี่นาทีเนี่ย โอเคนี่ครับโอนแล้วครับเดี๋ยว ดูตรงนั้นก่อน แล้วผมโอนแล้ว แล้วให้ดูเดี๋ยวเขาไปเบอร์ทีหลังนี่โอนแล้วนะครับผม รอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมใส่รหัสแป๊บนึงครับ รอประมาณ880 นาทีครับ นี่โอฮาน่า นี่มันมีตัวละครลับพิเศษผมได้มาแล้วแต่ว่าผมยังไม่รู้เลยว่าคือใคร คุณรู้ช่วยบอกได้ เดี๋ยว เราไปรับชมกัน ตัดไปตอนนี้เสร็จเลยครับ นี่ครับคือเกมเล่นแบบชิลๆก่อนนะครับโอ้ยเกมอะไรอ่ะ คือเกมอะไรอ่ะไม่ไหวแล้ว คือเกมอะไรครับเนี่ย น้ำน่าจะใกล้เสร็จแล้ว ทำ cutscene สิ ทำ เวลาที่เรา ไม่มีอะไรทำครับนี่มาเล่นตู้นี้ได้เอาอะไรดีเอากาแฟไปไอ้หนู นี่ เล่นหน่อยสิ เฮ้ยโอ้ย ไม่ได้กดแต่ของดีนะครับนี่นี่ นี่ นี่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 มันจะมีกดไม่ติดด้วย นี่นี่ นี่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 เอาเต่าบินกดไม่ติดนะ ดูกำลัง ต้องกดย้ำๆนะ เรื่องมันกดผมกดไม่ติดเนี่ย โอเคครับหมดเวลาเกมครับ ว่าเราได้แล้วกับคนอื่นไม่เป็นไรครับพอครับ จบการเดินทางแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ฮันน่า ว้า มาครับมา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  นี่ครับแก้ว Limited Edition เอาได้แก้วเดิมครับ น่าจะมีแต่แก้วเนี่ยมั้งที่นี่ นี่ครับแก้วโอฮาน่าครับ นี่คือลายเซ็นนะครับผม เดี๋ยวเราไปรีวิวกันบนห้องครับไปครับตัดไปบนห้องเลย เอ้าครับนี่เรากลับมาถึงแล้วเราจะมารีวิวน้ำโอฮาน่าครับนี่ครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับเต่าบิน ไม่มี X ไม่มีได้ยังไง ไปว่ามาดูนี่อ่ะนี่โอฮาน่าครับมีลายเซ็นของแต่ละคนเลยครับนี่ผมรู้จักผมไม่ได้ดูครับผมได้ยินเพื่อนบอก จะมาลองชิมกัน ชิมก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าผสมอะไรบ้าง เขาไม่บอก เฮ้ยที่ตัวจะมีเขียนว่าผมไม่ นี่ ชน อร่อยครับ ทำเป็น ถ้าใครไม่ชอบกาแฟ แนะนำไม่ซื้อครับถ้าใครชอบก็ซื้อครับเป็นกาแฟที่ผสมกับ ผลไม้ครับผมมันจะมีมะพร้าว จะมี เขาเรียกอะไรนะลูกสีแดงๆผมก็จำชื่อไม่ได้มีประมาณ3ชนิดครับ มี3ชนิด มีผลไม้3ชนิดนั่นแหละครับทุกคนลองไปกินได้ครับถ้าใครชอบกาแฟครับนี่เป็นกาแฟผสม ผลไม้ครับผมลองไปตำไปชิมไปกินกันได้ครับเอ็กวันก่อนที่จะหมด การที่เขา มาเป็นแบบพรีเซนเตอร์ครับไปลองกันได้ครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องกระผมด้วยนะครับ